สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่องานกันนะครับ เป็นงานรถ All New D-Max ย้ายแหนบมาแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนทรงนะครับ อย่างตอนนี้เป็นทรงคร่าวๆอย่างเพื่อน24 25อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จาก ยางบางจะเปลี่ยนเป็นยางหนานะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ที่เราจะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็คือจะต้องเปลี่ยนลูกยางกันกระแทกใต้เพลานะครับ เปลี่ยนเอาตัวยาวใส่นะครับ อย่างตรงข้างหลัง25ยางบางเนี่ยครับ จะต้องใช้ยางกันกระแทกเดิมติดรถแล้วก็ ตัดออกนะครับ เพื่อลดอาการกระด้าง เมื่อเราเปลี่ยนทรงเนี่ย เราจะต้องใส่เบอร์ยางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เจ้ายางตัวนี้จะมีผลนะครับ เวลาเพื่อนๆไปใช้อะ ช่วงทางบิดหรือว่าเพื่อนๆบรรทุก ตัวนี้จะเป็นตัว safety ไม่ให้ยางบาดซุ้มนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนทรง แล้วเพื่อนๆเปลี่ยนเบอร์ยางที่หนาขึ้น ให้คำนึงถึงเรื่องยางกันกระแทก อย่างแรกเลยนะครับ ว่าสำคัญมาก ไม่งั้นจะทำให้ยางเพื่อนๆที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ อาจจะต้อง เปลี่ยนเร็วขึ้น เพราะว่ายางจะบาดซุ้มได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ